กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องโรคไมเกรนอีกเพียบเลยน้องมิ้น
อืม ค่ะ ถูกต้องเลยพี่มดเมื่อกี้สงสัยมากๆเลยค่ะคุณหมอว่า
ค่ะ
ครับ
โรคไมเกรนเนี่ยสามารถรักษาให้หายขาดได้หรือไม่คะ
ในปัจจุบันยังไม่หายขาดนะ
อืม
อืม
ก็คือ
อะไร ไม่ให้ความหวังฉันเลยคุณ
ย้อน
เออนั่น
หมอ
ไปก็คือ
สินึกว่าจะมีหนทาง
แค่ป้องกันแล้วก็พยายามยืดระยะเวลาไม่ให้ปวดบ่อยๆอะไรอย่างงี้
บรรเทา
ค่ะ
เท่านั้นในปัจจุบันนะฮะในอนาคตอาจจะมี
อืมต้องรอกันต่อ
เนาะอืม
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านรอเราอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นขออนุญาตเริ่มต้นเลยค่ะคุณ
ไป
ครับผม
หมอคะ คำถามจากท่านแรกนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นไมเกรนตั้งแต่อายุ16
อืม
ตอนนี้23แล้ว
ค่ะ
ทานยาเนี่ยตั้งแต่ยาเบาๆจนมาถึงยาแรงๆก็ไม่หายต้องไปฉีดยาอุ้ยฉีดยาด้วยเหรอรู้สึกสงสารตัวเองสงสารไตตัวเองบางครั้งไม่ทานยาปิดไฟนอนอยู่ในห้องมืดๆกลับไม่ดีขึ้นเลยค่ะคลื่นไส้อาเจียนหนักเลยมีวิธีรักษาอย่างไรที่ไม่ใช้ยาไหมคะคุณหมอ
อืม คนไข้ผู้หญิงผู้ชายนะ
น่าจะเป็นผู้หญิงค่ะ
อ่า
อืม
ก็คือโดยคำถามก็คือ ทานยาแล้วไม่ดีขึ้น
ทานยาแรงแล้วก็ไม่ดีขึ้นใช่
คือรักษาไปไม่ดีขึ้น ก็ย้อนไปอย่างที่บอกก็ต้องดูที่ตัวคนไข้ก่อนว่ามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เนาะไมเกรนปวดสัมพันธ์กับพวกฮอร์โมนหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
เป็นช่วงไหนหรือเปล่าแล้วก็ถ้าในแง่กรณีเรื่องการรักษาเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องดูว่ากินต่อเนื่องจริงหรือเปล่า
อ๋อ
นะฮะแล้วก็กินถูกต้องหรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
มียาป้องกันหรือเปล่า
อ๋อมัน
นะครับ
ต้องมีเนาะ
ครบสูตรหรือเปล่า
ใช่แต่ทีนี้ว่าถ้ายก
อืม
ฟังคน ที่ถามมาก็คือว่ากลัวว่ากินยาเยอะๆจะมีปัญหาอะไรหรือเป
คนไข้ค่ะ ใช
ต่อไ
ล่าเนาะ
่
ป
ถ้า วิธีป้องกันโรคโดยที่ไม่ใช้หรือว่าวิธีรักษาโดยที่ไม่ใช้ยาก็มีบ้าง
ค่ะ
อืม
นะฮะก็
เช่นอะไรคะคุณหมอ
ในกรณีพวกที่เป็นไมเกรนเรื้อรังเนาะเขาก็จะแนะนำให้ออกกำลั
ออกกำลังก
งกาย
ค่ะ
าย
เยอะๆนะฮะอาจจะ
อืมช่วยได้
อ๋อ
มีวิธีนวด คลาย
คลายที่ศีรษ
บริเวณที่ปวด
อืม
ะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีลักษณะที่ทำใช้ความร้อน เป็นพวกถุงน้ำร้อนหรืออะไรเนี่ยเวลาปวดก็คือให้ประคบ
ประคบ
อันนี้คือทำเองได้หรือต้องไปหาหมอคะ
ตรงนั้น ทำ เองได้
อ๋อ
อืม
นะฮะแล้วก็ หลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงสิ่งที่
สิ่งกระตุ้นต้องสังเกตตัวเองเนาะ
กระตุ้นเพราะว่า
อืม
ก็คือเดี๋ยวนี้เขานิยมทำไอ้ปวดหัวเป็นไดอารี่ฮะว่า
อ๋อ
อ๋อเจออะไรแล้วปวดอืม
ปวดยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะมา analyze อีกทีหนึ่งว่าสัมพันธ์กับอะไร
ค่ะ
อื
ทีนี้มันก็จะรู้ว่าเราสถานการณ์นี้เราเป็นบ่อยสถานการณ์เราก็จะได้รักษาให้ตรงโรคอันนี้ก็คือถามกว้าง
ม ค่ะ ค่ะ
เนาะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกอาหาร ต่างๆเขาบอกว่า
อืม
พวก ในปัจจุบันก็มีพวกสมุนไพรเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เก๊กฮวย เขาก็ว่าช่วยเรื่อง
อืม
เอาเหรอเออ
ได้เหมือน
ใช่
ง่ายนะ
กัน
เขาก็
เก๊กฮวย
ซื้อดื่มได้เลย
บอกว่า ใช่
เออค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมท่านนี้นะคะก็ลองไปสังเกตดูว่าตัวเองเนี่ยมีสิ่งกระตุ้นอะไรที่ทำให้เป็นไมเกรน
อืม
อืมแต่ว่าต้องเน้นว่าต้องวินิจฉัยให้ถูก
นะคะนอกนั้นก็
ค่ะ
ปรึกษาแพทย์ด้วยก็
ต้องหาคุณแพทย์
ต้องย้อน
ดีนะ <laughs> จริงๆ
ดีกว่า
ครับ
นะคะปรึกษาร่วมกันกับแพทย์ดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะคำถามข้อต่อไปค่ะคุณหมอผมอยากทราบว่าหากเราปวดไมเกรนมากและไม่สามารถหาซื้อยาได้ในเวลานั้นจะมี
อืม
อืม
วิธีการแก้ไขเบื้องต้นอย่างไรบ้างครับ
ก็เหมือน
อืม
เพราะผมเคยประสบกับปัญหานี้มาทรมานมากปวดจนน้ำตาไหลพอจะมีวิธีการบรรเทาอย่างไรไหมครับ
ก็เหมือนคนที่แล้ว
เหมือนที่เมื่อกี้เนาะ
อ่าใช้แบบประคบอะไรที่หมอบอก
ก็คือ ใช้ เขาเรียกว่าไม่ใช้ยา
ค่ะ
ก็คืออย่างที่พูดไปเมื่อกี้
ค่ะอาจจะนวดศีรษะมีประคบหรือว่าลองกินน้ำเก๊กฮวยดู
อาจจะพก
<laughs> หายเปล่านะคะ
นะฮะ
คำถามข้อต่อมาค่ะคุณ
ลองดูลองดูค่ะ
อ่าอ่า
หมอคะ คราวนี้สำหรับผู้ที่ปวดไมเกรนเป็นประจำอยากจะเตรียมตัวให้พร้อมเลยอะไรที่ต้องมีติดตัวทุกครั้งบ้างคะ
ค่ะ
อืม
ยาไง
ยาดมไหม
อันนี้ <chuckles> เห็นด้วยเห็นด้วยก็คือ
<laughs>
ถ้าจะ ปวดอะเนาะถ้าจะไม่ให้มันเป็นมากขึ้นก็ต้อง
ค่ะ
ค่ะ
รีบกินยาให้เร็ว
อืม
อ
ที่สุดื
ม
ถ้าสิ่งถามว่าสิ่งที่ควรจะเตรียมอะไรก็คือน่าจะเป็นยา
เป็นยาเนาะ
ดีกว่า
นะฮะอืม
ดีกว่า ค่ะ
นะคะอ่ะ
คำถามข้อต่อไปค่ะดิฉันเป็นไมเกรนมา5ปีแล้วค่ะตอนนี้กำลังเตรียมตัวจะมีน้อง
ครับ
อ่า
อยากทราบว่าหากระหว่างการตั้งครรภ์แล้วมีอาการปวดไมเกรนจะสามารถทานยาได้ไหมคะแล้วยาที่สามารถทานได้จะเป็นยาประเภทใดส่งผลต่อลูกหรือไม่คะคุณหมอ
อืม
ครับก็อันนี้ก็น่าสนใจนะฮะก็
ค่ะ
ผู้หญิงอย่างที่บอกผู้หญิงเป็นเยอะ
ค่ะ
เป็นเยอะกว่าผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงที่เป็นก็มักจะเป็นเกี่ยวกับฮอร์โมนอย่างที่หมอบอก
อืม
อืม
นะฮะก็ ตั้งครรภ์แพทย์
ค่ะ
อืม
ก็คือต้องดูว่า plan จะตั้งครรภ์คือยังไม่ตั้งครรภ์หรือเปล่า
ค่ะ
ถ้ายังไม่ตั้งครรภ์ก็ต้องรักษาให้ดีคุมให้ดี
อื
อื
ม
นะครับ
ม
ถ้าตั้งครรภ์แล้วนะครับก็ถามว่ากินยาได้ไหมกินได้ครับแต่ว่ากินยาเนี่ยมันจะมีข้อห้ามในบางตัว
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะที่มันมีเกี่ยวกับเส้นเลือดอะไรพวกนี้
อันนี้คือ
อืม
ก็คืออาจจะเป็นผลต่อการสร้างตัวอ่อนของเด็ก
ปรึกษาคุณหมอประจำตัวได้ใช่ไหมคะ อ๋อ
นะครับ ยาที่ safe ที่ทานได้ก็จะเป็นพวก simple พวกพาราอะไรพวกนี้ได้
อ๋อธรรมดา
แล้วก็ยา
อ๋อ
ที่หาได้ทั่วไป
แก้ปวดทีนี้
ค่ะ
ถ้าในกรณีที่เพิ่งตั้งครรภ์เนาะแต่ถ้าตั้งครรภ์มา3เดือน6เดือนก็
ค่ะ
อืม
จะใช้ยาได้มากขึ้น
อืม
นะครับ
ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณหมอให้เป็น guideline แต่เวลาจะให้ยา
อืม
ใช่
สำหรับคุณผู้ชมที่ตั้งครรภ์ต้องปรึกษา
ที่ตั้งครรภ์
คือกินได้
แพทย์นะ
ค่ะ
กินได้กินได้
เออเช็คก่อนนะคะ
แล้วก็อาจจะมียาฉีดอะไรพวกนี้ได้
อืม
อื
อ๋อ
อย่างที่ครับ
มค่ะเออน่าจะเป็นทางเลือกที่ดี
อืม
ใช่
ค่ะคำถามข้อต่อมาค่ะเป็นน้องผู้หญิงนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยปวดเป็นไมเกรนมานานมากแล้วนะคะกินจนครั้งนึงเนี่ยปวดจนแบบว่าไม่ไหวแล้วกินอะไรเนี่ยอาเจียนออกมาหมดเลยแม้แต่น้ำเปล่าก็เลยไปพบแพทย์ค่ะแพทย์ก็ซักประวัติสรุปเลยว่าเขาเป็นไมเกรนซึ่งมีตัวกระตุ้นคือความร้อนกับกลิ่นฉุน
อืม อ
อืม
อ่า
ืม
คราวนี้ควรทำยังไงดีหนูจะทำยังไงหนูอยู่ในประเทศไทยหนูต้องเจออากาศร้อนตลอดเวลาหนูต้องเป็นไมเกรนไปตลอดชีวิตเหรอคะคุณหมอ
ข้อแรกก็คือต้องหลีกเลี่ยงเนาะ ถ้าทำได้นะถ้าทำได้
ไปอยู่เมืองหนาวลูก <chuckles>
นะแต่ว่าถ้านั่นก็คืออาจจะต้องทานยาป้องกัน
อื
นะฮะ
ม
อืม
ต้องทานยาป้องกัน
ใช่คุณหมอบอกมียารักษาไงกับยาป้องกัน
อ๋อกันไว้ก่อน
อืม
ก็อาจจะยาป้องกันแล้วก็หลีกเลี่ยงสิ่งที่จะเป็นตัวกระตุ้น
อืม
ครับ
เนอะคุณหมออย่างพวกนั่งสมาธิอะไรอย่างงี้ช่วยไหม
อ๋อ ป้องกันโรคใช่ไหมก็ยังไม่ค่อยนั่นนะ
เออ ยังไม่แน่ใจเออ
ยังไม่ค่อยมีใครพูดถึง
ยังไม่ค่อย
ค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะคำถามข้อต่อไปอันนี้นี่เขาบอกว่ามีอาหารหรือเครื่องดื่มชนิดใดที่สามารถช่วยลดอาการของไมเกรนได้บ้างไหมคะเคยได้ยินมาว่าการทานกาแฟเนี่ยจะช่วยบรรเทาอาการไมเกรนลงได้
อืม อืมก็กาแฟใช่ไหมฮะกาแฟ
เข้มๆเลยนะคุณหมอ
อ่า
เออ
กาแฟมันก็มีข้อดีข้อเสีย
ค่ะ
ค่ะ
เนาะทานเยอะไปก็ไม่ดี
ค่ะ
ทานอยู่แล้วหยุดก็ไม่ดี
อืม
เพราะว่าเอาทานเยอะก็ปวดหัวเพราะว่าเส้นเลือดขยาย
ค่ะ
อ๋อ
หมายถึงว่าปริมาณเยอะหลาย
อืม
ค่ะ
แก้วอะไรอย่างงี้นะหรือว่าความเข้มข้นของคาเฟอีนที่มันเยอะๆ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเคยกินอยู่ทุกวันแล้วก็
หยุดไป
มาหยุดอาจจะด้วย
อืม
ติดอีก
ป่วยหรืออะไรอย่างงี้
อา
มันทำให้เกิด rebound ทำให้เกิดปวดศีรษะได้อีก
อ๋
อ๋
อ่า
อยิ่งแย่เข้าไป
อ
ฮะแต่ว่าไม่ได้ปวดแบบไมเกรนนะแต่ปวดแบบ
ใหญ่เลย
ใช่ๆคุณ
เส้นเลือดขยาย
จุบจิบจุบจิบ
หมอคนที่ติดกาแฟแล้วหยุดกินวันนั้นวันหนึ่งนะจะปวดหัวแล้วต้องไป
อ่า
อื
กินอะ
อ่า
ม
ถามว่ากินเพื่อจะ
รักษา
อะไรนะฮะ
บรรเทาอาการ
อาการปวดไมเกรน
อ๋อถ้ารักษานั้นรักษาไม่ได้แต่
บรรเทาบรรเทา
แล้วบรรเทา
บรรเทาได้
อืม
ทำไมมันถึงบรรเทาได้คะคุณหมอ
แค่ แค่คือช่วยได้นิดหน่อยคือมันไม่ใช่
มันไปทำอะไรกับเส้นเลือดเรา
ก็คือถ้ามันอยู่ในกระบวนการของเส้นเลือดทำให้เส้นถ้านั่นทำให้เส้นเลือดหดตัวได้แต่ ไม่ใช่ยาที่ไม่ใช่วิธีรักษา
เข้าใจ
แค่บรรเทาเฉย
อา คุณสมบัติของกาแฟทำให้เส้นเลือดหดตัวได้แต่
อืม
ๆอ่า
ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเอาไปรักษา
ใช่ก็ควรจะกินยา
อะ เออ
แล้วก็ นะเหมือนที่แนะนำอะถ้าทานแล้วก็ไม่ควรหยุดเนาะเพราะมันจะเกิด
แล้วหายแล้วค่อยกินกาแฟ อืม
อย่างนี้กาแฟก็คือควรทานหรือไม่ควรทานตอนเป็นไมเกรนคุณหมอถ้าเป็นอยู่ไม่ควร
นะ
คือม
ถ้าทานอัยู่อืม
นกินเป็นกาแฟได้แต่ไม่ใช่ว่าจะกินเพื่อ
อืมอืม
เพื่อแก้
บรรเทาไงเออ
อืมอืมถูกต้อง
อืม
ก็ไปกินยาสิอย่างนี้ถูกไหมคะ
ถูกต้อง ใช่ครับใช่ครับ
<chuckles> คำถามข้อต่อมาค่ะคุณหมออยากจะให้คุณหมอแนะนำท่าทางหรือวิธีการนวดผ่อนคลายตอนเป็นไมเกรนค่ะ
อืมก็ การนวดเนี่ยก็นวดตรงบริเวณที่ปวด
อ๋อสมมุติว่าเราปวด
อ๋อแค่นั้น
แล้วก็ตรวจนานนวดนานหน่อย
ฝั่งนี้ อื
สัก10-20 นาที
ม นวดก็คือเหมือน
นวดยังไงอะคุณหมอ
ให้รีแลกซ์
ปกติ
นวดยังไง
ให้มันรู้สึกกล้ามเนื้อมันผ่อนคลาย
ปกติ อืม
อาจจะเปิดเพลงอะไรฟังไปด้วยทำให้
ให้มันผ่อนคลายใช่
ใช่เขา
อืม
ไหมคะ
บอกว่าหลักการคือรีแลกซ์
อื
รีแลกซ์
ม <chuckles> ลองนวดหลักการคือต้องทำให้ตัวเองเหมือนแบบรู้สึก
ลองลอง
ผ่อนคลายที่สุดใช่ใช่
ว่า สบายและผ่อนคลายที่สุด
ที่สุด
ใช่
นะคะเออนะน่าสนใจค่ะ
ค่ะ คำถามข้อต่อไปค่ะคุณหมออันนี้เมื่อกี้ก็ถามกันไปแล้วตอนต้นนะคะเขาถามว่าสามารถรักษาให้หายขาดได้หรือไม่เขาบอกว่าเขาเคยเป็นโรคไมเกรนมาก่อนแต่ว่าตอนนี้รักษาจนไม่มีอาการแสดงออกมาแล้วหลายเดือนครับอย่างนี้จะกลับมาเป็นได้อีกไหมถ้าหายไปนานๆแล้ว
อืมเป็นได้ครับเป็นได้
คือมันอยู่
จำไว้เลยนะ
<chuckles> เพราะว่า
ในนี้ใช่ไหม
คนเนี้ย
ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกมันคนที่
จำไว้เลยนะคนเนี้ย
เป็นไมเกรนเนี่ยมันจะถูกกระตุ้นได้ง่าย
ค่ะ อืม
อืม
ถึงแม้ว่าช่วงนี้เราอาจจะไม่มีตัวกระตุ้นเราก็ไม่เป็นแต่ว่า
ค่ะ
เมื่อเกิดมีร่างกายมันเปลี่ยนแปลงไปอดนอนมีความเครียดอะไรพวกนี้มัน
มีสิ่งกระตุ้นอืม ค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะกระตุ้น
กลับมาได้อีกเหมือนกัน
แต่ว่าที่ดีที่สุดก็คือต้องหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นแค่นั้นแหละผม
ต้องดูแลตัวเองดีๆ อืม
มันต้องหาให้เจอด้วยนะ
ว่าเขาทำได้ถูกแล้วคือเขาไม่เป็นนานนี้แสดงว่าเขาปฏิบัติตัวดีแล้วก็
หายากนะ
อ่
ควรจะปฏิบัติตัวต่อ
อืมค่ะ
าค่ะ
ไป
แบบนั้น
คำถามข้อต่อมาค่ะเมื่อกี้คุณหมอได้ตอบคำถามไปให้เราแล้วนะคะให้คุณหมอย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณพ่อของผมเป็นไมเกรนตั้งแต่อายุ30ตอนนี้ 60ละยังเป็นอยู่ผมอยากทราบว่าไมเกรนเป็นโรคที่ติดต่อทางพันธุกรรมหรือไม่ครับเราจะมีวิธีการหลีกเลี่ยงได้อย่างไรเปลี่ยนพ่อเหรอไม่ทันนะ
อืม อืม ก็ <chuckles> ส่วนใหญ่ก็คือพูดถึงพันธุกรรมเนี่ยก็คือ ก็ใช่ครับเพราะว่าในครอบครัวที่เป็นไมเกรนโดยเฉพาะไมเกรนครึ่งซีก
อื้อหื
ที่แบบว่าไมเกรนครึ่งซีกก็คือมีอาการนำนั่นแหละที่มีอาการ
อ
อยู่ดีๆก็แบบไม่รู้สึกตัวครึ่งซีกแล้วเป็น
ชาอะไรมาก่อน
โอ้ตายแล้ว
ไมเกรนเงี้ยเหรอ
ที่มีอาการนำมาก่อนแล้วก็มีปวดศีรษะ
ค่ะ
อ๋อ
มีอาการเตือนอะนะก็เขาบอก4ใน5ครอบครัวเป็นพ่อเป็นลูก
อืม
อืม
เป็นอะไรอย่างเงี้ย
โอ
โอ้ตายแล้ว
ใช่
้
คือแบบว่าก็ข้อหนึ่งเนี่ยคุณพ่อก็รู้อาการคุณลูกก็รู้อาการ
ค่ะ
งั้นเราต้องระวัง
มันจะทำให้วินิจฉัยได้ง่ายขึ้น
อืม
เออ
ป้องกันก็ใช้วิธีป้องกันเอาดีกว่า
หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้น
ใช่
ถูกไหมคะรับประทานยาป้องกันได้ดีกว่า
ก็คือไอ้พันธุกรรมเราแก้ไขไม่ได้
ค่ะ
เราก็ต้อง ดู
ดูแลตัวเ
ดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเอง
อง
ให้ดีมากกว่าคนอื่นนิดนึง
อืมค่ะ
นะคะ
คำถามข้อต่อไปค่ะคุณหมออันนี้ก็อาจจะแอบตอบไปแล้วเมื่อกี้นะคะถามว่าทำไมทุกครั้งที่ประจำเดือนมาจะมีอาการปวดไมเกรนทุกครั้งเลยคะสาเหตุมาจากฮอร์โมนใช่หรือไม่คะคุณหมอแล้วจะมีวิธีการรักษาอย่างไรบางคนอาจจะแบบว่ามีไปฉีดยาลดอะไรอย่างนี้ไหมเรื่องฮอร์โมน
ครับ ก็คือ เกี่ยวกับฮอร์โมนไหมใช่
อืม
นะฮะเราจะวินิจฉัยเมื่อเกิดอย่างน้อย2รอบขึ้นไป
อ
อ๋
เ
ืม
อ
ช่นมีอาการปวด
มาทุกครั้งเวลาประจำเดือนมาอืม
ใช่ก็คือมีประจำเดือนปุ๊บรู้แล้วตรงรอบวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
1วันหรือ2วันก่อนที่จะมีประจำเดือนเกิดมีปวดไมเกรน
ไมเกรนอ๋อค่ะ
นะครับเราก็กินยา
อ๋อ
ดักไว้เลย
อ๋
กินยาแก้ปวดเตรียมไว้
ยาที่คุณหมอให้หรือว่า
อ
ใช่
ยา
ใช่
ทั่วไปก็ได้อะ
อันนี้ก็คือเขาบอกว่าเป็นไมเกรนที่สัมพันธ์กับประจำเดือน
ค่ะ
แล้วมันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ
ค่ะ
มีไม่เลือกอะทั้งช่วงมีประจำเดือนก็มีหรือว่า
มาหมดนางอยากมาเมื่อไหร่นางมา
ช่วงไหนก็ได้
อันนั้นก็คือการป้องกันก็อาจจะไม่มีประโยชน์
เออ
ค่ะ
การที่ดักกินยาดักไว้ก็ไม่มีประโยชน์แต่ก็ต้องรักษาแบบ
อื
ให้แบบเข้มข้น
มแต่ถ้าเกิดแบบมันมาตรงอะแบบก่อนหน้าประจำเดือนเรารู้เราดัก
อืม
ใช่
ทางทันอย่าง
ดัก
แล้วก็
นี้ไง
ได้
มันก็มีคนที่เป็นเฉพาะช่วงที่มีประจำเดือน
ค่ะ
เออค่ะก็ลองดูแหละ
แล้วก็
สังเกต
พูดอย่างนี้คนท้อง
ค่ะ
อืมค่ะ
เขาบอกว่าคนท้อง ย้อนไปนิดนึงนะของเดิมก็คือคนท้องเนี่ยมักจะเป็นไมเกรนเนี่ย
ค่ะ
มักจะดีขึ้น
เพราะ
อืม
ส่วนใหญ่มักจะดีขึ้น
ว่ามันเหมือนกับ หมายถึงแบบมันเหมือนกับเราไม่มีประจำเดือน
เป็นน้อยลง
ใช
ใช่ไหมตอน่ที่ท้อง
ใช่ใช่
อ๋อคุณหมอคะถ้าเกิดอย่างนั้นนะถ้าเกิดไปฉีดแบบพวกฮอร์โมนอย่างที่น้องมิ้นถามอ่ะ
อืมฉีด
ก็ยาคุมสมัยก่อนยาคุมกำเนิดเนาะฮอร์โมนอะไรพวกนี้กระตุ้นให้เป็น
ค่ะ
อ้าวเอาเหรอคะเอาตาย
อ๋อคิด
<laughs>
แล้ว
ว่าแบบว่าหาย
นึกว่าหาย
เอาไม่
เอออ่ะยังมีคำถามอีกหนึ่งข้อค่ะคุณหมอน่าสนใจค่ะเขาบอกว่าดิฉันอ่านเจอในอินเทอร์เน็ตค่ะว่ายากันชักหรือ
ค่ะ
อา
ยารักษาอาการซึมเศร้าสามารถใช้ป้องกันไมเกรนได้จริงเหรอคะคุณหมอ
ก็ป้องกันได้ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็คือเวลาเลือกเนี่ยก็ต้องดูเป็นคนๆไปว่าหมอจะเลือกตัวไหน
อ๋อ
หมอจะเลือกยากันชักหรือเปล่าหรือหมอจะเลือกยาคลายเครียดมีอะไรอีกนะ
เออยาแก้โรคซึมเศร้
อืมใช่ได้เหมือน
คือเราต้องดูว่า
า
กัน
คนไข้เนี่ย
มีลักษณะอย่างไร
เป็นยังไงก่อนใช่
อาการเป็นยังไง
อืม
คือถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่าขอบอกว่าผลข้างเคียงเยอะ
ค่ะ
อ๋อ
นะฮะกินแล้วบางที รักษาไมเกรนได้ป้องกันได้จริงแต่ทำให้คิดอะไรไม่ออกมึนงงง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ย
คุณหมอ
อาการ
ก็ไม่
ไอยา
มันเยอะนะ
คุ้มไม่คุ้ม
อย่างเงี้ยหนูเดินเข้าไปในร้านขายยาแล้วบอกพี่ขอยากันชักอย่างงี้ได้ป่ะ
ซื้อไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้โอเค
อ๋อไม่ได้ดีแล้วดีแล้วค่ะปลอดภัยปลอดภัย
อา เพราะฉะนั้นถ้าตามหลักการเนี่ยควรจะเลือก
<laughs> ค่ะ
เลือกที่มันมีผลข้างเคียงน้อยที่สุดกับ
ค่ะ
อืม
คนไข้
ซึ่งอันนี้คือแพทย์จะเป็นคนเลือกให้ ยังไงเราต้องไปพบแพทย์อยู่ดี
ใช่ใช่ใช่ ใช่
นะคะสำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะได้รับความรู้เกี่ยวกับโรคไมเกรนนะคะแล้วก็มีแนวทางในการดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างเต็มที่เลยค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะนายแพทย์กฤษฏาไตรธรรมค่ะขอบพระคุณค่ะคุณหมอค
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณ
สวัสดีครับ
ะ
หมอ
สวัสดีครับ
แต่คุณผู้ชมอยู่กับเรานะคะในช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ